สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.คมเอก อาจารย์หน่อยแล้วก็พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ก็ ข้าพเจ้าชื่อเนยนะคะ มาลินีปัตภีเลิศสุวรรณก็ อยากมาขอบคุณพระเจ้ามาเป็นพยาน ขอบคุณที่พระเจ้าทรงใช้ชีวิต ของลูกนะคะ ที่ขึ้นมาเป็นพยาน ซึ่งปกติแล้วเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ แต่ก็ไม่อยากขาดพระพร อยากให้พระเจ้าทรงใช้ชีวิต แล้วก็ ในพระเจ้าไม่มีความกลัวนะคะ พระเจ้าก็ ข้าพเจ้าก็เลยตัดสินใจที่จะมาเป็นพยาน แล้วก็ไม่ เหมือนไม่ปฏิเสธพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ก่อนหน้านี้ก็เชื่อพระเจ้ามา 30 กว่าปีแล้วนะคะ เชื่อพระเจ้าตั้งแต่อยู่มหาลัยก็ แต่ว่าชีวิตก็ ดำเนินชีวิตเหมือนคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้า ก็คือยังไม่ยำเกรงพระเจ้า แล้วก็ทำผิดบาปกับพระองค์เสมออะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรัก แล้วก็ทรงเรียกกลับมา ให้เราคืนดีกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่โบสถ์น้ำองุ่นใหม่ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ข้าพเจ้าผูกพันตัวมา 14 เดือนนะคะ ก็ เห็นชีวิตของ พี่น้อง แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในการแบบ service แต่ละครั้งที่ทำให้เรารู้ว่า คริสเตียนนี้มีผีนะคะ แล้วก็ พระเจ้าก็ขับผีออกทุกวันอะไรเงี้ย ก็ทำให้ข้าพเจ้ามีความเชื่อในพระองค์มากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อในฤทธิเดชของพระเจ้านะคะ เชื่อในการอัศจรรย์ ในการพระเจ้ารักษาโรค พระเจ้าแบบเปลี่ยนแปลง พี่น้องของพวกเราทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานความเชื่อ แล้วก็ทำให้ข้าพเจ้ามีความเชื่อในเรื่องการรักษา มีพี่น้องที่แบบคุณแม่ของเขาเป็นมะเร็งนะคะ เพื่อน คุณแม่เขาเป็นมะเร็ง ก็ข้าพเจ้าก็เลย เอาผ้าห่มมาให้อาจารย์คมเอกวางมือนะคะ แล้วก็ส่งกลับไปที่บ้าน ก็ขอบคุณพระเจ้าที่แบบ ตอนแรกคุณหมอบอกว่าเชื้อมะเร็งนี้มันดุมากเลยนะคะ แต่พอแบบ เอาผ้าผืนนี้ไปแล้วก็ให้เขาห่ม ปรากฏว่ามาตรวจอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งหายไปแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ก็ขอบคุณแบบความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้ารักษานะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่ เมื่อข้าพเจ้ามาอยู่ในไฟของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ยำเกรงพระเจ้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องการถวายเนี่ย ข้าพเจ้าก็สัตย์ซื่อนะคะ ถวายกับพระเจ้า10 ลด แล้วก็ คือไม่บิดผิวอ่ะ แล้วก็เชื่อมั่นว่า พระเจ้าอยากให้เรา แบบท้าลองพระเจ้าในเรื่องนี้ว่าพระเจ้าจะอวยพระพรไหมข้าพเจ้าก็เชื่อฟังนะคะแล้วก็ถวายอย่างสัตย์ซื่อ ขอบคุณพระเจ้าช่วงโควิดนั้นน่ะ ข้าพเจ้าก็เหมือนคนตกงานนะคะเพราะว่าเขาเลิกจ้างแต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังมีรายได้จากการทำบัญชีอิสระอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ข้าพเจ้าก็ได้ถวายไป แล้วก็ตอนนี้พระเจ้าก็อวยพระพรข้าพเจ้ามากเลยค่ะ ในหน้าที่การงานก็มีบริษัทมากมายที่มารับจดทะเบียนบริษัทแล้วก็เปลี่ยนแปลงบริษัทนะคะแล้วก็มีคนมาจ้างให้ทำบัญชีโดยที่ข้าพเจ้าไม่ต้องไปทำที่ออฟฟิศนะคะข้าพเจ้าทำที่บ้านได้แล้วก็ พระเจ้าก็อวยพระพรให้ได้หลักหมื่นขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราทำน้อยแต่ได้มากก็ขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าเอเมนค่ะ